ป้ายเขตอภัยทานถูกทำขึ้นจากวัสดุเหลือใช้ง่ายๆ ด้วยฝีมือช่างสมัครเล่นอย่างผม หากแต่ความหมายของข้อความมีความหมายยิ่งใหญ่ ที่แสดงถึงความเมตตาที่มีต่อสิ่งมีชีวิตร่วมโลกใบเดียวกัน
ไอเนี่ยต้องมีจีนไหนเนี่ยแหม
<laughs> ลองเอาอาหารสำเร็จมาฮื้อนะครับคุณผู้ชม ผมซื้อมาแถม3ถุงครับ ซื้อมา3ถุงแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้นี่สัก ไว้ให้ลุงผายถุงแล้วก็เอาไว้ที่หลวงพ่อถุง เดี๋ยวผมจะติดรถไปถุงเพราะว่าเวลาเจอหมาจรหมาอย่างจะได้แวะเอาฮื้อนะครับ กินพอรู้รสครับอย่าไปกินนักมันเป็นอาหารสำเร็จรูปได้เป็นมะเร็ง <laughs> แต่นะหมาเดียวเป็นอย่างหูเบาได้ เป็นมะเร็งว่ะเป็นโรคไตว่ะโอ้
มันนี่เกมมันเลย
แม่นะ
เกมมันเลย
โอ้เขาแท้เขาแท้อันนี้กินบะจ่างนะครับ หนูกินไม่เป็นนะครับผม <laughs> หมาดอยกินอาหารบะจ่าง จะเอาติดกับต้นไม้เลยเหรอครับ
เอาตีกับต้นไม้มันจะได้
สูงแล้วไปครับ
สูงลงไปมั้งครับ
ครับ ต้องระดับสายตามานะครับมาได้ดูบ้างนะครับ
โอเคนะ ต้องเอาฟังนี้ ที่ได้ก่อน
มาหันมาครับ
มองอะไร
ครับ
เอาแต่เกีย
ถ้า ที่ไอ้ดูว่าหันได้ก่อนครับ
ไปตรง
เอา
เพราะว่ามันจะ
นี่
ไม่อยากได้ก่อนหรือว่ามันจะเติกกันนั้นมาเติกกัน
บริเวณเท่า
ครับว่าครับว่าจะ
มันเป็น อันนี้ไม่บ่อย
เพราะว่าเดินเข้ามานี่เดินเข้ามานี่นี่หันเลยครับ
แต่หันเนาะ
ครับ ระดับสายตา
หันเนาะ
เอาได้ดูขึ้นหน่อย คนใช้แว่นมาเลงไงวะเนี่ย <laughs> ชื่อ อ่านหูเรื่องก็เอากัน
เอาเสื้อครับเอาแค่
ระดับสายตาที่มันหันอ่านได้ไหมเนาะ
ครับ
ปล่อย
น้ำค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ผิดกับตอนหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งนี่น้ำจะเหลือแค่เป็นแอ่งเป็นแอ่งเนาะ แต่ว่าพอเข้าสู่หน้าฝนเนี่ย น้ำมันจะไหลเลยนะครับผม อะไรครับ เอาตังหลวงพ่อลงหน่อยครับ
นะ
เห็นหน่อย เอาล้ำไปละหน่อย ประมาณนี้ครับ
บอก อ่านหูเรื่องไง
แม่นละ แต่นี่นะความจริงโอ้โหบรรยากาศมันสุดยอดเลยเนาะ
ไม่ได้มาอยู่นี่นะครับ
น่ะโอ้เสียดายอะ
เองมันนี่มัน
น้ำนี่สุดปีครับ
ไปแปลงกุฏิบนไว้เนาะ
<laughs>
วันนี้นี่มออะไรนี่นะ
ร่มรื่นขนาดเลยอะต้นไม้ก็ใหญ่เลย น้ำก็สุดปีอะตอนเนี้ย
โอ้ปีนี้ใหญ่สุดกว่าปีนี้ฝนมาตกเลย
ปีนี้นักแก นั่นพักหนามด้วยนะอ๋อมีหอยเก็บอยู่ แดดขนาดนี้นี่ถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี่ฮ้อนขนาดนะครับเนาะ อยู่ในป่านี่เย็นเดียว ขนาดแดดขนาดนี้นะเนาะ
แล้วผมก็ปลูกต้นไม้ มันตะกบ ต้นมันตะกบนี่ต้น
อ๋อเอาต้นไม้มาปลูกอะ
ครับ
ที่กับตะกบนี่นกอย่างกินเนาะ
เราก็ตะกบครับ กล้วยแก่
อืม
กล้วยเป็ด
อ๋อ
ปลูกนี่ ปลูกกลางบนนะครับ
ติด ติดหัวมันติดกะ
ติด
ติด
แล้ว
ติดอยู่กะอ๋อ
ไหวปลูกข้างนอกเลย
ครับ แต่กบนี่นกมากขนาดเนอะ
ปลูกข้างต้นแล้ว ติดเกี่ยวไปปูนมีปูนต้น
เฮ็ดยำหูได้ เห็ดเหลือง นะครับอ๋อสามแยกขนาด
ใช่ฮะ
โห หมูเจ้ย ตะกี้หมาน้ำหน้าไปกี่ตัวครับ เอาสามแยกนี่เลยนะครับเนาะ
สามแยกนี้มันจะได้ถ้าพูดมาก็จะได้หันด้วย
ครับ
ถ้ามาตอนนี้ก็จะได้หันมุมนี้ด้วยอ่ะ
ครับ จุดนี้มันเป็นน้ำที่มาซบกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าติดตามมาตั้งแต่แรกน่าจะเคยเห็นนะครับ จุดที่มาจากฝั่งนี้นี่เป็นแม่น้ำปามนะครับเนาะ แล้วก็มาจากด้านซ้ายมือผมนี่พ้นห้องแม่น้ำมาดนะครับ ซึ่งมันจะมาเจอกันตรงนี้นะครับ และแม่น้ำปามสายเนี่ยมันจะไหลไปเรื่อยๆ เราก็จะไปออกที่แม่น้ำปิงนะครับ ไปรวมกับแม่น้ำปิง เป็นแม่น้ำสายใหญ่ของอัน ภาคเหนือเนาะ เดี๋ยวหลวงพ่อว่าจะ ติดป้ายบนนี่เลยนะครับผม
มุมเพก่อนนะหันตัวอ่ะจะได้หันถึงสามเจ็ด
ครับ ไม่ละ
จำตัวดวนแต่เราสายตาเนอะ
ครับความจริงบอกต้องเอาสูงก็ได้ครับ เพราะว่า ตอนที่เปิ้นมาตอนนี้มันต่ำเนาะ มาอ่านก็ได้ครับ
ไม่นะ
ครับ ครับ เดี๋ยวตีอันบนก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวก็เล็ง เอาตังไอ้ดุนลง ขึ้นหน่อย เอาครับ
เนาะ
ครับ
ตัวนะ
อะไรครับ ฝากอาหารนี่ไว้ตัวครับ ไว้ให้หมา โอ้ย วันนี้มันเป็นยังเนาะ ลงไปห้วยดีกว่า <laughs> ฮ้อน
มาจากแจ้ง
อันนี้คือต้นกระสังนะครับคุณผู้ชม ภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าผักฮากกล้วยนะครับ สามารถเอาไปเป็นอาหารก็คือเอาไปกินกับลาบหมูอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาไปเจียวก็ได้เนาะ แล้วก็มันยังมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ มีฤทธิ์เย็นนะครับผม เนี่ยครับ ลักษณะของลำต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไว้กินกับลาบเหนือนะครับ ลาบหมูอร่อยอยู่ สำคัญเหมือนกันเนาะไฟเนาะเวลาอยู่ป่าเนาะ
นะครับ
ถ้าหมีนี่โอ้โหยุงขนาดนักเลย
เลย
แม่นละ ร้อนบ่เดียวดังไฟบ่จะแจ้งเนาะ <laughs>
มันไฟแบบแจ้งก็บ่ติด
จบข่าวอะเนาะ
ซอกกินอย่างก็บ่ได้นะ
แม่นละ มันต้องมาทำกับข้าวอะแค่ดังไฟให้มันติดก่อนเนาะ
อืม
มันไม่ได้ถูกฝึกมาไงเพราะว่า แต่ก่อนใจบ่เดียวมันใจแก๊สเนาะ
โป่งเดียวโป่งเดียวนะ
แม่นละ โอ้แปลกเหมือนกันนะแต่ก่อนบะหมี่ก็อยู่ได้นะแก๊สเนี่ย พอมีแก๊สปุ๊บ พอแก๊สหมดนี่จะเป็นจะตายกันเนาะ ต้องไปเปลี่ยน
เนี่ยนะ
แก๊สบัดเดียวนี่นะถึงจะทำกับข้าวได้นะแทนที่ถ่านก็มีหลัวก็มีจะใช้ชั่วคราวไปก่อนนี่บ่ได้ละ แปลกเหมือนกันเฮ้ย <laughs> คนว่าเขามันสบายไปแล้วเนี่ยแล้วจะปีกไปอย่างเก่านี่ยากแล้วนะ
ผมบ่เข้าใจแหละ
อืม
ขณะที่มันยังดำได้อยู่หรือว่ามัน คือชั่วคราวก่อนก็ได้ครับผมก็ว่าอย่างนั้น
แม่น แม่น ชั่วคราวแค่มื้อสองมื้อเนาะ
อืม
อันนี้บ่ได้อะพอแก๊สหมดปุ๊บต้องฟั่งไปเปลี่ยนละเนี่ย
แต่แก๊สนี่
วิถีมันเปลี่ยนไปไง พอเฮาบ่ได้มีการดังไฟแบบใช้ฟืนใช้หยังเนี่ย เมล็ดพันธุ์ที่เคยเก็บแต่ก่อนก็บ่ค่อยเก็บกันเนาะแต่ก่อนเพิ่นจะเอาข้าวโพดเอาเจือข้าวโพดหยังไปตากเอาไปไอ้ย่างข่าไว้เนาะ
แม่นเอา
มันจะเอาไปห้อยไว้ตรงควันไฟเนาะ
อย่างไรไว้
แล้วมอดมันจะบ่กินเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้พอมีแก๊สมีหยังใช้ปุ๊บก็เลยบ่เก็บเม็ดพันธุ์กัน
ต้องไปได้ซื้อ
ต้องซื
เม็ด้
อมาปลูก
แล้วปลูกปุ๊บเปิ้นทำหมันเลย
แม่น เปิ้นทำหมันเหียเปิ้นอัน
เก็บเม็ด
ตัดต่อพันธุกรรมเนาะ เก็บเม็ดบ่ได้พอเอาไปปลูกขึ้นแต่มีหน่วยเนี่ย คำกล่าวที่ว่าธรรมชาติเนี่ย มันหาวิธีรอดของมันเองอยู่แล้วเนี่ยคงจะบ่ผิดไปนักนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นว่าต้นไม้นี่นะครับซึ่งมันถูกเอามาใช้งานโดยการ ตัดถากออกมาเป็นกลีบอี้แล้วนะครับเนาะเป็นเปลือกมันนะครับบริเวณเปลือกเนี่ย แล้วก็ถูกทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ แต่ดูนี่ครับ มันมีกิ่งงอกขึ้นมานะครับคุณผู้ชม งอกขึ้นมาจากกาบไม้ซึ่งถูก สับออกมาจากลำต้นจริง แล้วก็ไม้ต้นนั้นก็คงจะถูกนำไปใช้งานแล้วนะครับ อันนี้แมงขี้ตึกฟ้าแล้วนะทีเนี่ย <laughs> อันนี้ก็บอกว่าต้นอะไรอย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีความอดทนมากๆเลยครับ ขนาดถูกซับออกมาเป็นเปลือกนี่แล้วเนี่ยก็ยังสามารถ งอกกิ่งออกมาได้นะครับคุณผู้ชม สุดยอดนี่ธรรมชาติมันมหัศจรรย์อย่างนี้แหละครับ มันหาวิธีรอดหาวิธีเอาตัวรอดของมันเองได้ครับ ครับผมคุณผู้ชมก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปคลิปสั้นๆก่อนนะครับก็คือ วันนี้ ผมเอาป้ายนะครับซึ่งเป็นป้ายเขตอภัยทานเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ย หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าอยากจะมีมาติดบริเวณรอบๆที่ท่านกุฏิที่ท่านอยู่ในป่าเนี่ยเพราะว่า บางครั้งก็มีชาวบ้านที่ยังบอกฮู้ว่าท่านมา บำเพ็ญธรรมที่นี่นะครับก็เพิ่นก็มาเพิ่นฮ้องว่ามาหากินเนาะหาปูหาปลาอย่างนี้นะครับบริเวณนี้ซึ่งท่านก็บ่ได้ว่าอย่างนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก ถ้าไปหาที่อื่นที่มันเลยจุดที่ท่านอยู่ไปอย่างนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะแต่บริเวณที่ท่านอยู่เนี่ยก็อยากจะขอบิณฑบาตชีวิตไว้นะครับก็เลยมีป้ายเขตอภัยทานมาติดไว้นะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยบางครั้งเขาไปห้ามมาได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นวิถีของเปิ้นเนาะเปิ้นอยู่กับป่ากับดอยเปิ้นก็หากินอะไรอย่างตามเปิ้นฮ้องว่าอย่างตามวิถีของเปิ้นนะครับผมแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเว้นจุดที่ท่านอยู่อีบ่ได้นะครับผมก็ใช้วัสดุอย่างที่เห็นครับ วัสดุเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนาะแต่ก็ไปซื้อสีซื้ออะไรอย่างมาแล้วก็ ใช้ความสามารถเอานะครับไม่ได้ไปจ้างไปอย่างก็เลยทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คงจะต้องพบกันใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ตัว เดี๋ยวคงจะต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ